มีเงินเรียกน้อง มีทองเรียกพี่ ทองพี่น้องทอง ทองแท่ง ทองแท่งห้ากิโลพี่น้อง ว่าจะไปเฮ็ดสร้อย จะไปเฮ็ดแหวนให้เมียใส่ ห้ากิโลพุ่นเบิ่ง ว้าย ตัวนี้ห้า ตัวนี้ห้าเนี่ย ทองแท่ง ซ้ำภาษาทองซื่อๆ จะหลายปานใดอีก เดี๋ยวคือแกยากเลยเหรอ เนี่ยแต่ว่าบ่เชื่อ อย่าสิมาปล้นข่อยเด้ข่อยเสียไปฝากธนาคารไว้นี่เนี่ยพวก เบิ่ง ทองพี่น้องทอง <laughs> กำกำเด้อครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ขำขำขำ ทองทองทอง